สวัสดีครับ ผมนาย weerachai Jantathup 018 และนายรโรจน์แคทอง 017 ครับ x 1แทนการทำงานของปุ่ม start ครับ มอเตอร์ที่ 1 x 2แทนการทำงานของปุ่ม stop มอเตอร์ที่ 1 ครับ แล้ว y 1คือแทนมอเตอร์ตัวที่ 1 ครับ x 3แทนการทำงานของปุ่ม start มอเตอร์ตัวที่ 2 ครับ x 4แทนการทำงานของปุ่ม stop มอเตอร์ตัวที่ 2 ครับ y 2แทนมอเตอร์ตัวที่ 2 ครับ เมื่อกดปุ่ม start นะครับ มอเตอร์ที่ 1 จะทำงานครับ และเมื่อกดปุ่ม stop นะครับ มอเตอร์จะทำงานครับ เมื่อกดปุ่ม start นะครับ มอเตอร์ตัวที่ 2 จะทำงานครับ เมื่อกดปุ่ม stop มอเตอร์ที่ 2 จะทำงานครับ ขอบคุณครับ